สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็เข้าสู่วันที่ 5 ตั้งแต่เราปรับไฟทำดอกมาก็ครบ 1 เดือนแล้วนะครับ ดูสิ ดอกไม่ไปไหนเลย ไม่รู้เพราะสาเหตุอะไรนะ ผมก็ยังงงอยู่ ความชื้นหรือเปล่า ก็ไม่คิดว่ามันจะ อันนั้นนะครับ ใช้พัดลมเนาะ ดอกไม่ไปไหนมาไหนเลยดูสิ ไม่มีการเจริญเติบโตมากเท่าเดิมเหมือนสัปดาห์ที่แล้ว รู้สึก ท้อแท้เลยครับทุกคน ไม่ไปไหนมาไหนจริงๆอยู่ทรงเนี้ย เนี่ยโอ้โห เจอแบบนี้ก็ เหนื่อยเลยครับ หนอนก็ลงด้วย แรงพวกหนอนอะหนอนตัวเล็กๆอะ แย่มาก ขอบนี้ก็แย่ ขอบที่แล้วก็ไม่ได้เรื่อง แต่ว่าขอบที่แล้วคือยังไงดอกมันก็โตนะ ดอกมันโตอยู่ แต่ขอบนี้ไม่ไปไหนมาไหนจริงๆท้อแท้น้อยใจจริงๆโอเคครับ ขอบคุณที่ติดตาม update สัปดาห์นี้วันที่ 5 เดือนสิงหาคม ครบรอบปรับไฟทำดอก 1 เดือน มีใครพอรู้ไหมครับแนวทางแก้ไขปัญหาอันเนี้ย <laughs> ช่วยคอมเมนต์ทีนะครับ ขอบคุณครับ